สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสองคนจะมาพูดเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านแบบไทยๆกันนะคะ ว่าจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่อย่างเราเข้าใจ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ยุคเราเลย แต่ภูมิปัญญาชาวบ้านคือความฉลาดของคนธรรมดาที่สามารถสร้างได้จากรอบๆตัว และรู้สึกภูมิใจมากที่ตอนนี้จะมีอยู่ให้เห็น แต่ปัญหาตอนนี้คือ ถึงจะมีอยู่ให้เห็นอยู่ แต่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก และอาจจะถูกลืม ใช่ค่ะ คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่โตมากับมือถือ และอยู่แต่กับอินเทอร์เน็ต การสื่อสารแบบเก่า หรือการขายเชิงอนุรักษ์ อาจจะทำให้คนรุ่นใหม่ไม่ได้สนใจขนาดนั้น อีกอย่างคือ บางทีเราไปนำเสนอภูมิปัญญาในแบบที่ปั้นไว้สูงเกินไป จนคนรุ่นใหม่รู้สึกว่ามันจับต้องไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไง ให้ภูมิปัญญาชาวบ้านเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้จริง เราต้องทำให้มันเข้าใจง่ายขึ้น โดยใช้ภาษาที่ทันยุคสมัยมากขึ้น แล้วทำให้รู้ว่ามันสำคัญกับเรายังไง ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างการย้อมคราม อย่าบอกแค่ว่ามันคือเทคนิคดั้งเดิมจากอีสาน ต้องบอกว่ามันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใส่แล้วไม่ร้อน สีไม่ตก แถมยังเป็นแฟชั่นสายคลีนที่ใครๆก็ใส่ได้ และต่อมาเราควรใช้แอปพลิเคชันที่คนส่วนใหญ่จะใช้ คือ IG TikTok หรือทำคลิปและสนุกๆ ลง YouTube หรือ Reels เป็นคลิปสั้นๆ อยากให้มันไปไกลมากกว่านี้นะคะ ลองให้คนรุ่นใหม่มามีส่วนร่วมด้วย ให้ออกแบบลาย แล้วก็ให้เล่าเรื่องในเรื่องราวของเขาค่ะ บางทีแค่เปลี่ยนการสื่อสารจากของเก่าเล่าใหม่ เป็นของเก่าที่กลายเป็นแรงบันดาลใจใหม่ ภูมิปัญญาชาวบ้านก็จะกลายเป็นของเท่ๆ ที่คนรุ่นใหม่อยากใช้ อยากแชร์ นั่นล่ะค่ะ คือหัวใจของการสื่อสารภูมิปัญญาชาวบ้าน ให้คนรุ่นใหม่ได้รับรู้ เพื่อจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนะคะ ภูมิปัญญาของชาวบ้านไม่ใช่ของเก่า แต่คือของที่มีอยู่แล้ว ที่เราสามารถพัฒนาต่อไปได้ค่ะ ถ้าเรารู้จักการสื่อสาร หรือมีวิธีที่เราคุยกันได้ จะทำให้ภูมิปัญญาชาวบ้านไปไกลมากกว่าที่เราคิดค่ะ ขอบคุณค่ะ